กาลวิบัติสี่อัศวินมังงะตอนที่ สองร้อยสอง มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Two Ways of Evil หรือแปลไทยเลยคือ ความชั่วร้ายที่แท้จริง และก่อนจะเริ่มมังงะขอชี้แจงนิดนึงนะฮะ คือมังงะกาลวิบัติสี่อัศวินเนี่ยผมจะมีการลงทุกวันจันทร์ อันนี้คือสำหรับคนทั่วไปนะ แต่ว่าสำหรับสมาชิกอย่างพลทหาร Seven Two จะมีการลงให้ชมก่อนหนึ่งตอนภายในวันพุธ โอเค ตัดเข้าสู่มังงะในตอนล่าสุด ภาพได้ตัดมาหาตัวของเดียร่า และหลังจากนั้นเนี่ยสัตว์จากนรกก็ได้เข้ามาเลียหน้า ทำให้ตัวของเดียร่าเนี่ยก็ได้ฟื้นตื่นขึ้นมา เอ๊ะนี่ตัวเราตกมาจากยอดหอคอยนั่นงั้นเหรอ ซึ่งเมื่อสิ้นสุดคำพูดนั้นไอโซตัวปลอมเนี่ยก็เดินมาหาพอดี นี่นายนะออกจากตรงนั้นจะดีกว่า ตรงนั้นเป็นที่อันตรายนะ เอ๋นี่นายคือ แต่แล้ววินาทีนั้นไอโซตัวจริงเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมา เดี๋ยวก่อน เธอสองคนน่ะไม่ควรหนีไปจากฉันให้ไกลเกินไปทำให้ไอโซตัวปลอมก็ได้ขานรับ เอ่อ คือว่าฉันก็พอรู้เรื่องนั้น แต่ว่าและในจังหวะเดียวกันเดียร่าเนี่ยสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง เอ๊ะ พลังเวท พลังเวทนี่มันของท่านพ่อ ไม่นะ แล้วจากนั้นมังงะก็ได้ตัดไปหาเพลกาดกับไอรอนไซที่ได้เข้ามาแจมการต่อสู้ เสียงเพลกาดก็ได้พูดออกมา <laughs> เป็นงานเทศกาลที่วุ่นวายดีชะมัด และจากนั้นไอรอนไซก็ได้พูดต่อ <laughs> ไม่แปลกใจที่พวกเราจะโดนเรียกตัวมาอย่างกระทันหันแบบนี้ สิ้นสุดคำพูดนั้นเบลทีฟเนี่ยก็ได้พูดกลับมา อ่า ตัวฉันเองก็เพิ่งเห็นว่าในตอนนี้พวกนายเองก็ได้พลังแบบเดียวกันกับฉันด้วย และจากนั้นวอร์เดนก็ได้พูดต่อ <laughs> เอาเธอเอาเธอในตอนนี้สุภาพบุรุษทั้งหลาย ดีไอรอนไซและเพลกาดยินดีต้อนรับเข้าสู่การต่อสู้ สิ้นสุดคำพูดนั้นทิสซันที่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้กัดฟัน โถ่เว้ยในตอนนี้มาทั้งสี่ความชั่วร้ายเลยงั้นเหรอ กเวนที่เห็นเช่นนั้นก็ได้พูดเช่นเดียวกัน ในตอนนี้พวกมันแต่ละคนมีพลังเหนือกว่าที่เราได้พบเจอครั้งล่าสุด แต่เหมือนเพอร์ซิวัลเนี่ยจะไม่ฟังตัวเขาได้พุ่งไปหาเพลกาด นี่เพลกาดนี่ฉันเอง ฉันเพอร์ซิวัลฉันฟื้นขึ้นมาแล้วนะ คือตัวฉันได้ฟังมาจากแอนและคนอื่นแล้ว ที่นายเข้าข้างกับอาณาจักรคาเมลอตนะเป็นเพราะว่านายทำเพื่อครอบครัวเพื่อลูกและภรรยา เพราะฉะนั้นแล้วเหตุผลนั้นน่ะมันก็เข้าใจได้ นายที่ฉันรู้จักน่ะเป็นคนดี และนายน่ะไม่ใช่คนคิดชั่วร้ายเลยสักนิด เพราะฉะนั้นแล้วการที่นายอยากคิดปกป้องครอบครัวน่ะก็เป็นเรื่องที่นายสามารถทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราร่วมมือกันแล้วก็ เราต้องสามารถจัดการกับราชาอาเธอร์ได้แน่ และเมื่อสิ้นสุดคำพูดนั้นเพลกาดก็ไม่รอช้า เขาได้ใช้อาวุธเขาเข้าโจมตีเพอร์ซิวัลอย่างแรง จนตัวของเพอร์ซี่ที่กำลังรออยู่เนี่ยถึงก็ตกลงพื้น ทำให้เกเวนที่ได้เห็นแบบนั้นตัวเขาเนี่ยก็ได้ดูเพอร์ซิวัล เดี๋ยวก่อนนะ นี่นายเข้าหาศัตรูโดยที่นายไร้การป้องกัน อย่ามาทำโง่ไปหน่อยเลย พวกเรานะอยู่ในดินแดนศัตรูนะ และเมื่อสิ้นสุดคำพูดนั้นเพอร์ซิวัลเนี่ยก็พยายามจะลุกขึ้น แต่แล้ววินาทีนั้นเพลกาดเนี่ยก็ได้พุ่งตัวลงมา หยุดพูดจาไร้สาระกับฉันสักที ฉันไม่มีครอบครัว และฉันไม่เคยมีครอบครัวมาก่อน และการพบเจอของเราสองคน ครั้งนี้คือครั้งแรกที่เราได้พบกัน ตัวฉันรู้จักแกผ่านคำทำนาย เพอร์ซิวัล อัศวินในคำทำนายที่มีผมสีเขียวทรงปีกนก ทำให้เพอร์ซิวัลที่ได้ฟังเช่นนั้นตัวเขาเนี่ยก็ได้ตกใจ ไม่นะ ไม่ ไม่ใช่สิ ส่วนกเวนกับทิซันก็ไม่รอช้า เขาได้พุ่งกะเข้ามาโจมตีเพลกาด ออกไปจากเพอร์ซิวัลนะ เพอร์ซี่ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็พยายามห้าม เดี๋ยวก่อนสิ มันต้องไม่ใช่แบบนี้ และจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็โดนเวทบางอย่างเข้าโจมตี เบลเฟสมากอดนั่นคือพลังเวทเฉือดเฉือนของไอรอนไซและจากนั้นเสียงไอรอนไซก็ได้พูดออกมา ไม่เห็นหรือไงว่าในตอนนี้กอไก่ขอไข่กำลังคุยกันอยู่ คอควายอย่างพวกแกจะเข้าไปเสือกทำไม หัดเรียนรู้มารยาทซะบ้างแต่ทิสซันกับกเวนที่โดนโจมตีเนี่ยก็ได้ลุกขึ้น และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเพอร์ซิวัลอีกครั้ง คือว่านายน่ะช่วยดอนนี่แล้วคนอื่นจากการที่พวกเขาถูกขับไล่ นายจำไม่ได้หรอ แล้วจากนั้นเพลกาเนี่ยก็ได้นิ่ง ดอนนี่ แล้วก็คนอื่นๆ หมายถึงอัลฮารัดกับโกเทอร์สินะจำได้แล้ว ฉันว่าฉันพอจำได้ แต่ว่าฉันไม่เคยมีความคิดในการช่วยพวกมัน แล้วจากนั้นก็ได้ตัดมาหากเวนกับทิซันอีกครั้ง ทั้งสองคนในตอนนี้เนี่ยกลับเผชิญหน้าอยู่กับไอรอนไซแต่เหมือนกเวนเนี่ยจะแลกังวลเกี่ยวกับเพอร์ซิวัลฉันสาบานได้เลยว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเจ้าเพอร์ซิวัลแน่ ส่วนทิซันที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็ได้พูดกับกเวนในตอนนี้ที่เราต้องทำเลยคือ โฟกัสกับศัตรูตรงหน้า และขณะที่ชาวเมืองที่กำลังชมแกดิเอเตอร์เฟสติวัลเนี่ยกำลังวิ่งหนี ตัวของไอรอนไซที่ได้ฟังเสียงพวกนั้นเนี่ยก็ได้หันไป ช่างกวนใจซะจริงไอ้เวรแลกนาล็อกตุ้มทำให้ในตอนนี้ทิซันที่ได้เห็นเนี่ยก็ไม่พอใจ หยุดนะ ประชาชนพวกนั้นน่ะเป็นประชาชนของคาเมลอตไม่ใช่งั้นเหรอ แต่ไอรอนไซที่ได้ฟังเนี่ยก็แลเมินๆ แล้ว แล้วมันยังไงต่อทำให้วอร์เดนที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้หัวเราะ เด็กน้อยช่างไร้เดียงสานะ ที่นี่คือแอนวิฟคุกแห่งการเนรเทศ เพราะฉะนั้นแล้วคนพวกนั้นคือคนที่เห็นต่างจากคาเมลอตเป็นแมลงที่ไร้ซึ่งความสำคัญใดๆ แล้วจากนั้นเสียงกระเวนก็ได้พูดแทรกขึ้นมา ทิสซัน นายต้องใจเย็น อย่าไปฟังคำยุยงของพวกมัน แต่เหมือนทิสซันเนี่ยจะไม่ค่อยพอใจ เพราะฉะนั้นในตอนนี้จะบอกว่าเขาไม่มีค่าแล้วงั้นเหรอ ทำให้วอร์เดนที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ตอบกลับ แล้วยังไง คือนายจะหยุดพวกเรางั้นเหรอ เบลทีฟก็ได้พูดต่อ มันมีความคิดใดที่ดีกว่าคำสั่งของกษัตริย์เราด้วยงั้นเหรอ และจากนั้นไอรอนไซเนี่ยก็ได้พูดเสริม ใช่แล้ว ไอ้ของแบบนั้นน่ะไร้ซึ่งตัวตน และจากนั้นก็ได้ตัดมาหาเพลกาที่กำลังต่อสู้เพอร์ซิวัล <laughs> การต่อสู้นี่นะคงเป็นเรื่องสนุกน่าดูเลย ส่วนเพอร์ซี่ที่กำลังตั้งรับอยู่เนี่ยก็ได้พูดกับอาเธอร์ อาเธอร์ทำอะไรกับนายงั้นสินะ แต่แล้ววินาทีนั้นพลังเวทของโกเทอร์เนี่ยก็ได้ถูกยิงเข้ามาที่สมองเพอร์ซิวัล ใจเย็นก่อนเพอร์ซิวัลทำให้ตัวของเพอร์ซี่เนี่ยได้ตกใจ เสียงนี่มันเสียงของโกเทอร์ เขากำลังพูดกับฉันอยู่งั้นเหรอ และจากนั้นโกเทอร์ก็ได้พูดต่อ ที่ตัวฉันกำลังพูดอยู่กับนายในตอนนี้นะเป็นการพูดผ่านพลังเวทของฉัน และเรื่องที่ได้เกิดขึ้นกับเพลการนะมันเกิดจากพลังเวทแห่งความโกลาหลของราชาเธอร์ที่ได้มอบให้กับสี่ความชั่วร้าย เพราะฉะนั้นแล้วพลังเวทนั้นทำหน้าที่เป็นตัวปลูกฝังคล้ายกาฝาก และคอยปิดกั้นความทรงจำใดๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับคำสั่งของราชาเธอร์ออกไป เพราะฉะนั้นในตอนนี้ความทรงจำพวกเขานะมันได้ถูกปิดกั้นหมดแล้ว ใครก็ตามที่เขามีความรัก ใครก็ตามที่มีความสามารถและมีอิทธิพลต่อเขา คนพวกนั้นในตอนนี้ถูกปิดกั้นจากความทรงจำไปหมดแล้ว เพอร์ซี่ที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็นิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วนั่นก็หมายความว่าฉันกับเพลการ์ดก็ด้วย และจากนั้นโกเทอร์ก็ได้พูดต่อ ถึงแม้จะเป็นฉันเอง ฉันก็ไม่รู้ว่าต้องแก้ไขมันยังไง ฉันต้องขอโทษนายด้วย แต่ว่าบางทีถ้าเกิดเราสามารถกระตุ้นความขัดแย้งในใจของพวกเขาได้แล้วก็ และจากนั้นตัวของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พุ่งมาหาไอรอนไซ โกเทอร์ คือว่าฉันเองก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไหม แต่ว่าฉันนะจะลองดู และจากนั้นเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้พุ่งมาหาไอรอนไซ ไอรอนไซ นายนะไม่ลืมฉันอยู่แล้วถูกไหม เพราะว่านายนะเกลียดฉันสักขนาดนั้น สิ้นคำพูดนั้นไอรอนไซเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเราทั้งคู่ต่างเกลียดกันและกันนี่ แล้วฉันจะไปลืมเด็กเมื่อวานซืนอย่างแกได้ยังไง แกคืออัศวินในคำทำนาย การทดลองการแลกเปลี่ยนชีวิตที่ล้มเหลว ชีวิตที่ไม่ควรเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ แกคือภาชนะที่ฉันได้สร้างขึ้น โดยฝัง Light Spirit เข้าไป ในช่วงของกษัตริย์ลำดับที่เจ็ด เหตุเกิดเมื่อ สิบแปด ปีก่อน และถ้าเกิดฉันรู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกแบบนี้ ตัวฉันคงไม่คาดหวังมันตั้งแต่แรก สิ้นสุดคำพูดนั้นเพอร์ซิวัลก็ได้ตอบกลับ แล้วฉันคือภาชนะที่สร้างมาเพื่อให้ใครมาแทนที่กันล่ะ สิ้นคำพูดนั้นตัวของไอรอนไซเนี่ยก็ได้เงียบ และจากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้พูดอีกครั้ง ฉันเป็นภาชนะที่นายสร้างขึ้นมา โดยฝัง Light Spirit นายสร้างฉันขึ้นมา เพื่อกายใครมาแทนที่ฉัน แล้วจากนั้นก็ได้ตัดมาหาโกเลออดที่มันกำลังใช้พลังเวทเข้าโจมตี ทุกคนในตอนนี้เนี่ยพยายามในการปกป้องผู้คนและก็ได้ต่อสู้กับมัน เสียงแอนก็ได้พูดออกมา พวกเรานะต้องอดทนไว้ ในตอนนี้เพอร์ซิวัลกับทิสซันน่ะกำลังพยายามต่อสู้กันอยู่แนวหน้า แล้วจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหาเดียโรล่าสนาเซีย พวกนายสองตัวนะพาฉันไปจากตรงนี้ที ไอโซตัวปลอมที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ถามกลับ เดี๋ยวก่อนสิ นี่นายจะไปไหน และจากนั้นตัวของเดียโรล่าก็ได้ตอบกลับ ตัวฉันจะขึ้นไปข้างบน ทำให้ไอโซตัวจริงเนี่ยก็ได้ถามกลับ นี่นายจะบ้างั้นเหรอ เพราะว่าในตอนนี้ข้างบนน่ะอันตรายกว่าตรงนี้อีกนะ แต่เมื่อสิ้นคำพูดนั้นเดียโรล่าเนี่ยก็ได้ร้องไห้ พ่อ พ่อของฉันอยู่ตรงนั้น ฉันอยากพบเขาอีกครั้ง เผื่อว่าเขาน่ะจะจำฉันได้ขึ้นมา และจากนั้นไอโซตัวปลอมก็ได้ถามกลับ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อถ้าเกิดความทรงจำที่มีนายถูกราชาเธอขโมยไปและยังไม่ได้กลับคืน ทำให้ตัวของเดียร่าเนี่ยก็ได้เงียบ อาเธอร์นำความทรงจำพวกเขาไป ตอนนี้ตัวฉันน่ะคิดอะไรไม่ออกแล้ว ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำยังไง แต่ว่าฉันก็แค่อยากพบพ่ออีกครั้ง ซึ่งเมื่อสิ้นคำพูดนั้นไอโซตัวปลอมเนี่ยก็ได้จับมือกับเดียโดล่า ใช่งั้นเราให้ฉันไป ไปข้างบนด้วยกันกับนาย เดียโดล่าที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้จับมือไอโซ และจากนั้นทั้งคู่ก็ได้จับมือกันอย่างแน่นหนา และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติสี่อัศวินตอนที่ สองร้อยสอง ก็ได้จบลงไป เฮ้ย มันจบแบบนี้ได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยจบแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขนลุกอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย และถ้าไงคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ลิงก์ donate ด้านล่างทั้ง TIPME และ EASYDONATE ส่วนการสมัครสมาชิกก็ได้รับผลประโยชน์นั่นก็คือการรับชมล่วงหน้าหนึ่งตอนนะครับ คลิปนี้ขอลาละ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ